สีไพรนี้ภูมิแพ้เค,เคยมาเป็นแขกเราแล้วด้วยจําได้ไหมฮะตอนนั้นเป็นอะไรยังไงบ้างเล่าให้ฟังได้ไหมฮะแพ้อากาศแพ้อาหารแพ้ยังไงครับอากาศร้อนอากาศร้อนร้อนมากหนาวมากก็เย็นมากก็หายใจไม่ออกร้อนมากก็แพ้ร้อนมากก็คือเวลากล้มหน้าเนี่น้ําน้ําจะออกจากจมูกเลยน้ํามูกจะออกมาจาก เป็นน้ำใสๆถ้าอากาศเย็นล่ะถ้าอากาศเย็นก็หายใจไม่ออกหายใจไม่ออกจมูกตันจมูกตันถ้าเย็นมากๆก็ต้องแบบกลางดึกต้องลุกมาอ้าปากหายใจลุกขึ้นมาอ้าปากหายใจออกเพราะจมูกมันหายใจไม่ได้ไงเออแต่แล้วยังมีเรื่องของแพ้อาหารอีกใช่ค่ะแพ้ทุกอย่างเลยเนี่ยแพ้ทุกอย่างแพ้ใจตัวเองด้วยไหมแพ้ความหลอแพ้ความหลอดด้วยว้า งั้นไม่ได้กินผมละผมไม่รอนี่อือ่ะแพ้อาหารด้วยแพ้ยังไงฮะแพ้อาหารทะเลอาหารทะเลโอ้ทะเลคือทานเข้าไปแล้วจะคันแล้วก็ของหมักของดองอ๋อก็เป็นกลุ่มเดียวกันเลยที่ที่ทุกคนส่วนใหญ่จะแพ้อย่างนี้แล้วก็ชอบชอบทานปลาด้วยแต่คือชอบแต่ทานไม่ได้ทานไม่ได้คือทานแล้วจะเป็นผื่นแดงแล้วก็คันในตา แล้วก็แถวๆนี้นจะแดงโอเวลาเห็นคนอื่นกินก็อ,อยากชอบกินอยากแต่กินไม่ได้กินด้แล้แอบ,บกินก็จะเป็นผื่นขกินได้แล้วคือจะคันอ,อคันแล้วก็เป็นพื่นเป็นผื่นขึ้นพื่นแดงๆเสร็จแล้วยังไงฮะถึงเดินเข้ามารู้จักกับผลิตภัณฑ์บิมอ๋อพอดีรู้จักกับพี่คนหนึ่งมาตอนเมษาพศห4าสี่ะครับก มีพี่บอกว่าลองไหมเพราะว่าเคยลองทานมาหมดแล้วคือทุกอย่างแล้วแบบไปทั่วเลยเขาบอกว่าเป็นไปหาหมอโบราณไปโรงพยาบาลไปคลินิกไปมหมอบอกว่าจะเป็นแบบคล้ายๆเป็นตุ่มขึ้นตรงเนี้ยทำให้เราหายใจไม่ออกมีตุ่มขึ้นในโพรงจมูกในโพรงจมูกอสอให้เราหายใจไม่ออกก็อาจจะเป็นจริงใช่ไหมท่านครับ ทางการแพทย์เขาเรียกโพลิปส์ซอ่อโพลิปส์เป็นไปได้อ่าฮะอ่าเสร็จแล้วยังไงฮะก็แล้วพี่เขาบอกว่าลองลองกินตัวนี้ดูสิลองอกินบีมดูก็ลองลองแล้วหนึ่งกระปุกคือเช้าสองเย็นสองอก็หมดไปแล้วประมาณสองอาทิตย์ ก็ยัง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 ไม่เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงใช่เพราะว่าจมูกไม่ได้กลิ่นด้วยอ๋อจมูกก็ไม่ได้กลิ่นอยู่แล้วอ่าเวลาแพ้อากาศใช่ไหมฮะก็ตอนแรกๆก็จะคือว่าตอนหลังๆเนี้ยคือไม่เลือกับคือว่าเป็นแบบตลอดเลยไม่ได้กิ่นตลอดเลยไม่รู้สึกเหม็นไม่รู้สึกหอมเลยเหมือนจะดีนะฟังดูเหมือนจะดีนะไม่เหม็นนะแต่ไม่หอมเนี่ยไม่ดีเลย ไม่ได้กินอะไรเลยไม่รับรู้เลยใช่แล้วก็พอสองสัปดาห์ผ่านไปสองสัปดาห์ผ่านไปก็ยังไม่รู้สึกอะไรเลยครับก็การก็ยังเหมือนเดิมอืนี่ก็คือว่าจะเลิกแล้วตอนนั้นแอบด่าอาจารย์พิเชษแล้วใช่ไหมฮะก็คือว่าโอ้โหบอกไม่จริงคือว่าไม่เชื่ออก็คือว่าจะจะหยุดแล้วคือว่าจะถอยยฮะถอยแล้วเพราะว่าพี่บอกว่าลองอีกสัก อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งก็ลองพอมาอาทิตย์อาทิตย์เข้าอาทิตย์ที่สามจมูกจมูกเริ่มได้กลิ่นเริ่มได้กลิ่นละกลิ่นอะไรพี่กลนพี่กลนะเแล้วได้กลิ่นแล้วพอทางเข้าไปแล้วคือจะมีน้ําแบบเป็นน้ําไหลออกมาจากจมูกใสๆเหมือนน้ำมูกพอนั่นแล้วก็จะขุ่นจะเหลืองแบบเขียวๆเหลืองๆแล้วก็มีเลือด นมาด้วยมีสเลดเลยแล้วก็มีสเลดเยอะมีเสมหะใช่อันนี้คือหลังจากสามสัปดาห์ใช่เหมือนกับว่าแบบออกออกมาแล้วโหออกมาแบบเป็นเยอะมากเลยอะเหมือนเหมือนอะไรอ่ะจะบอกว่าเหมือนหมอผีฮะพอกินยาขับเข้าไปเนี่ยมันขับออกมาอย่างนั้นหรือว่าจะไม่ใช่จะเป็นหมอผีหรือเปล่า ผมผมคิดว่าคงจะมีอาการติดเชื้ออยู่ในโพรงจมูกนะะมันถึงได้ใช้เวลาเกินกว่าสองอาทิตย์ถ้าหากอาการแพรเฉยๆเนี่ยมันมันไม่นานอย่างนั้นหรอกครับผมเชื่อว่ามีการติดเชื้ออยู่ข้างในนะครับติดเชื้อคืออักเสบหรือไม่ครับเป็นการอักเสบครับแล้วก็มีแบคทีเรียมีเชื้ออะไรอยู่ข้างในเยอะแล้วที่ไหลออกมามันก็คล้ายๆหนองไหลมานะครับเพราะนั้นก็ก็ใช้เวลานานหน่อยนะครับอย่างกรณีอย่างเนี้ยถ้าหากว่าผมอยากจะบอกว่า ถ้าเป็นอาการแพ้แล้ว2เม็ดเช้า2เม็ดก่อนนอนหรือ2เม็ดเย็นนี่นะครับวันละสเม็ดถ้าเกิน2อาทิตย์ยังไม่หายเดาได้เลยว่ามันเป็นไซนัสอักเสบมีมาการอักเสบอยู่ข้างในต้องเพิ่มโดสหกเม็ดต่อวันเลยคือ <c ười> พูดง่ายๆในโพรงจมูกเราเนี่ยผมผมไม่รู้ครับผมเข้าใจแบบชาวบ้านนะฮะมันอาจจะมีการติดเชื้อในโพรงจมูกไอ้นองเนื้ออะไรอาการอักเสบมันก็เลยคั่งอยู่ข้างในแต่มันไม่มีทางออกใช่ไหมใช่ครับ ใช่ไหมฮะเดิไปเดนมองผมจะผิดต้องบอกผมด้วยนะฮะคือทางออกมันก็มีค่ะมันก็ลงไปเป็นเสลดมั่งออกมาเป็นน้ำมูกมั่งอแต่ของเขานี่เขามีโพลิปส์อยู่ภายในพรงภายในรูจมูกมันก็อาจจะออกลําบากมันก็เลยลงไปที่คอมันก็จะดันลงทางคอได้อ๋ออ่ะเสร็จแล้วยังไงฮะสามสัปดาห์เริ่มเห็นผลละ เริ่มจมูกได้กลิ่นตอนนั้นรู้เลยไหมว่ามันเป็นโล่งแบบหายใจโล่งเลยอะเออมันไหลอยู่กี่วันฮะไอ้หนองเนึ่งประมาณอาทิตย์อาทิตย์ก็กว่าโอ้ยอย่างนี้ถือว่ารุนแรงไหมฮะอาจารย์คืออาการก็เป็นตั้งแต่เด็กครับถ้าถ้าเราแบบขากเสล็์ออกมาเงี้คือแบบจะออกแบบเยอะมากเลยเป็นแบบเป็นยาวๆหนยวๆเนี่ย้ยอะเออเห็นภาพเลยฮะ แล้วผมคิดว่าช่วงนี้ไอ้โพลิปที่อยู่ตรงที่เป็นเนื้องอกตรงเนี้มันคงยุบไปแล้วล่ะอืมก็เลยทําให้ได้กลิ่นด้วยแล้วก็ไออาการติดเชื้อมันก็มีการขับออกมาด้วยเพราะอะไรครับบินเข้าไปทําอะไรทําไมถึงให้ทําให้เกิดปฏิกิริยาเอการการขับไอเชื้อที่มันติดค้างอยู่อ่าผมว่าไอเชื้อเนี่ยโดนฆ่าชัวนะครับก็คือ การจัดการด้วยความสามารถของไม่เล็ดขาวที่ถูกสร้างให้ให้มีความสามารถมากขึ้นนะครับ,รบแล้วก็นอกจากนี้แล้วแคปซูลของเรามีสารอยู่ยตัวหนึ่งคือ GM1 นะซึ่งสามารถที่จะสร้างเ,เป็นเป็น,เป,นเป็นสารถึงค่าเชื่อได้นะฆ่าเชื่อได้โดยตรงแต่ผมเพื่อประสิทธิภาพที่ในการค่าเชื่อโดยการสร้าง TH1 และ TH7 มันมีสูงกว่าก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ แล้วเชื่อว่าโพลิปซึ่งเป็นเนื้อง,งอกอยู่ข้างในเนี่ย<อ>มันจะยุบไปแล้วครับส่วนว่าทําไมทําไมไอ้เอนองถึงไหลออกมามากมายอย่างนี้ผมคงยังตอบไม่ได้อาจารย์น้ำพายอาจจะช่วยได้ไหมในทางการแพทย์จริงๆแล้วยาที่คุณหมอให้ก็ไม่ใช่วิธีการที่จะรักษาให้ให้มีการขับอ๋อรักษาได้ค่ะเขาก็จะให้ยาปฏิชีวนะที่ไปฆ่าเชื้อนะคะค่ะแล้วก็ให้ล้างจมูกเพื่อให้น้าหนองน้ําอะไรมันไหลออกตามมานะคะ เพราะว่าถ okay. ้าเป็นไซนัสอยู่นี่บันเกิดการอักเสบข้างในนี่มันจะต้องมีหนองข้างอยู่อะไรเงี้ยค่ะบางทีที่เราเคยเจอเทสจิิมเนียลบางคนบอกผ่าออกจริงๆไม่ใช่ผ่าออกนะคะคือเขาสอดเข้าไปแล้วก็ดูดออกซึ่งการแพทย์สมัยใหม่ก็ไม่ไม่จำเป็นจะต้องใช้มีดเยอะละนะฮะสุดท้ายแล้วสามสัปดาห์ก็อาการกลับมาเป็นยังไงบ้างฮะก็หายใจโล่งจมูกได้กลิ่นเหมือนเดิมได้กลิ่น แพ้อากาศแพ้อาหารหายหมดเลยเฮ้ยจริงอ่ะจริงคือว่าแบบค่อยๆดีขึ้นเนี่ยผมว่าดีใจที่สุดคือได้กินปลาดีใจมากเลยได้กลิ่นโอ้โหรอยยิ้มนี่แบบว่ายิ่งกว่าถูกหวยอีกนะเนี่ยดีใจมากเลยเพราะว่าหมอบอกว่าคงไม่มีทางรักษาหายแล้วอ่อตอนนั้นหมอบอกเลยว่าเป็นจนตายใช่ไหมเป็นจนตายแต่ตอนนี้คือตอนนี้ โอ้เหมือนเกิดใหม่เลยอ่ะไม่ซื้อส้มตำปลาล้าไปฝากคุณหมอหน่อยบอกว่าหนูทานได้แล้วคือแบบกวาดบ้านคือเจอฝุ่นเจอฝุ่นก็เมื่อก่อนเนี้ยจะจามครับจามแล้วก็คันแส่ผงจมูกต้องหยุดต้องหยุดอทุกวันนี้ทุกวันนี้ก็ทำได้ปกติโอ้อันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ดีเลยต้องมานั่งกวาดบ้านถ้าไม่งั้นต้องให้คนอื่นทำแทนแล้วแพ้อาหารอ่ะ แพ้อาหารก็ตอนก็เริ่มลองลองทานก็ลองลองทานลองปลาละลองอาหารทะเลของของดองใช่ของมากของดองก็กินได้ตอนนี้ทานได้ทำไมทานได้ครับอาจารย์น้ำไผฮะลเลอร์จี้อลเลอร์จีหายก็อาการภูมิแพ้ครับก็เกิดแบบเดียวกันฮะก็หายด้วยสาเหตุเดียวกันอก็คือทีเอสหนึ่งกดทีเอสสองทีแรกกดทีเอสสอง เพราะฉะนั้นไอ้ไอสารที่เม็ดเลือขาวเทียสอมันหลังมันลดลงมา uh huh. มันก็ก็หายผมผมอยากเรียนว่าอย่างนี้ครับศาสตร์ของการใช้ภูมิคุ้มกันให้สมดุลเพื่อจะดูแลสุขภาพเนี่ยมันเป็นแม้ว่าจะเป็นสิ่งที่รู้กันอยู่ในใจของคนทุกคนแต่โบราณแต่ในการทําให้มันสมดุลจริงๆนะด้วยผลิตภัณฑ์จากอาหารเนี่ยอผมคิดว่าเพิ่งจะมีเรองนี้ละมั้งแล้วเราอาจจะเป็นผู้นําทางด้านนี้ พเพื่อเป็นผู้นํทาทั้งนั้นนี่คือพวกนั้นเราก็จะทําได้ดีกว่าเพราะด้วยความที่เรามีนักวิทยาศาสตร์หลายหลายสาขามารวมกันคิดคร่รวมกันทํานะครับเพราะเราก็สามารถที่จะรู้ว่ากินแคปซูลนี้เข้าไปแล้วมันจะปรับอย่างโน้นเม็ดเลือดขาวตัวนี้ซึ่งมันมากเกินไปหลังสารมากเกินไปเราก็ทาให้มันหลังสา,ารล้อยลงมาครับศาสตร์ตรงนี้ไม่มีอยู่ในตําราแพทยศาสตร์แน่นอนนะครับก็คือเหมือนเป็นสาขาใหม่ที่เพิ่งจะมีการเผยแพร่มานะครับ เอาล่ะทุกวันนี้ก็ปกติดีปกติดีอากาศก็ไม่แพ้<ม>อาหารก็ไม่แพ้ไม่จามไม่จามโรคกระเพาะดีขึ้นไหมก็ดีขึ้นท้องไม่อืดอ่กินได้นอนหลับสบายนได้นอนหลับสบายนะรวมทั้งผิวพรรณดูเปล่งปลั่งขึ้นด้วยจําไม่ได้เลยนะฮะ <c oughs> เอาล่ะมาถึงคุณ